อ่าถ้าโรคไตนะฟังให้ดีนะ พระ ไปฟอกไตมามีพยาบาลเป็นคนดูแลพามาหาผม แล้วก็เดินไม่ได้นอนไม่หลับ ขี้ไม่ได้กินไม่ได้คุณจะแก้ไง <laughs> นี่มาครบครบสูตรเลยโอ้โห
แก้ทีละเรื่องเลยนะ
มัน เอาเอาเอารถมาแล้ว ท่านเดินไม่ได้นอน คือหมดหนทางแล้วอ่ะ เป็นคุณคุณจะคิดจะแก้ไงกัน แก้แล้วก็กินน้ำมากไม่ได้
อืม
อ่าทำไงอ่ะ คุณจะทำไงอ่ะ อ่าเป็นคุณลองคิด เออมาทุกอย่างไหมคือ
เอาเอาเรื่องที่จำเป็นก่อนนะคะที่โคม่าก่อน
สุด สุดสุด คุณต้องกินน้ำ
อืม
กินไม่ได้หมอให้กินน้ำห้าร้อยซีซี ผมก็เลยบอกเอางี้ คุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณแล้ว นะ คุณต้องไปซื้อยาถ่ายระดมพลมานะครับหนึ่งขวดสามร้อยซีซีแล้วคุณก็ต้องซื้อนมเปรี้ยวมาหนึ่งขวด
เกือบเท่าไหร่
หนึ่งขวดแปดร้อยซีซี แล้วคุณต้องใส่น้ำส้มสายชูไปสามร้อยซีซี นะครับแล้วคุณต้องเอา น้ำแข็งมา
เหมือนท
<laughs> น้ำแข็งมาหนึ่งถุง แล้วคุณต้องไปซื้อน้ำอัดลมมาหนึ่งขวดแบบไหนก็ได้ หนึ่งพันหกร้อยซีซี แล้วผสมกัน แล้วให้เขากินให้ท่านต้องกินอย่างนี้นะ ให้หมด ตอนนี้โอ้น้ำเยอะอย่างเงี้ย เอาอย่างนี้ ท่านกินไปเสร็จเมื่อไหร่ท่านขี้ท่านจดไว้เลยนะ ถ่ายทีนึงเนี่ยห้าร้อยซีซี ท่านก็สามารถกินน้ำได้วันนี้ลิตรหนึ่งแล้ว ถ้าถ่ายครั้งที่สองท่านต้องจดไว้นะท่านก็กินน้ำได้ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี เราบอกพระบอกพยาบาลเป็นคนดูแล เข้าใจไหม
ำกิน
ถ้าคุณกินคุณคุณอย่างเงี้ยแล้วมันถ่ายออกคุณไม่กินมันจะเพลียใช่ไหม
เข้ากับออกก็ให้มัน balance กัน
ทีนี้ ความคิดนี้เข้าใจไหมกินห้าร้อยซีซีเหมือนเดิมคือคือเขากินน้ำอยู่ ตามหมอบอกห้าร้อยซีซีแต่เมื่อไหร่คุณถ่ายแล้วคุณไม่กินจะเกิดอะไรขึ้น ฟังนะ
เขาทานแล้วอาจารย์เขาเข้าโรงพยาบาลเลยนะโรคปอด
มันไม่ปอด
คุณขี้ยัง ฟังเองขี้ยัง
เขาก็ขี้นะคะอาจารย์
ฟังสิโอ้ นี่ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด พระองค์นี้ พอกินเข้าไปเสร็จเมื่อไหร่มีการขี้ก็กินน้ำเพิ่ม ท่านก็ทำ
อืม
ทำเสร็จอาการบวมก็ลดลงนอนหลับดีขึ้น เมื่อไหร่มีการขี้เขาก็กินน้ำเข้าไปนอนหลับดีขึ้นกินอาหารได้มากขึ้น คุณจับประเด็นที่ ยังไม่ขี้ก็อย่าไปกินน้ำสิ ใช่ไหม อันนี้เขาขี้เขาจับประเด็นถูกเขาขี้เขาก็ มันมีความสบายใจในการที่จะคิดจะกินน้ำแล้ว
ใช่ค่ะเขาออกไปแล้ว
ถ้าคุณไม่กินคุณก็จะเพลียนะ หลังจากนั้น เขา พระองค์นี้เริ่ม เริ่มกินได้หลับได้ขี้ได้ คุณต้องทำอย่างนี้ทุกวัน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  ปรากฏว่า ท่านก็โทรมาอีก โยมทำยังไงจะเดินได้บอกคานก่อนครับท่าน คานก่อน
แก้ทีละเรื่องเรื่องจำเป็นก่อน
คือคือ อ่าคือคือขี้ได้แล้ว ใช่ไหมกินได้ละหลับได้ละขาดเดินไม่ได้ท่านคานคานคานแล้วโดยเฉพาะต้องคานขึ้นบันไดนะไม่ใช่คานขึ้นทางลาบนะท่านก็ เหนียวเหนียวขึ้นบันไดขึ้นไปจนกระทั่งท่าน เดินได้แล้ว
หายใจ
แล้วท่านก็ถามโทรถามว่าจะวิ่งได้ไหม
โอ้โห
ท่านอยากวิ่งแล้ว
อันนี้เคสจริงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เรื่องจริงอย่าไปเล่า
โอ้ โห
แล้วท่านก็วิ่งได้แล้ว
ค่ะ
เราก็บอกว่าถ้าท่านทำอย่างนี้นะถ้าท่านไม่เพลียไม่ต้องไปฟอกไต ฟังไหม
ค่ะ
ฟอกไตทุกสามวัน ไม่ต้องไปฟอกถ้าท่านยังไม่เพลียท่านกินเดี๋ยวนี้ท่านไม่เพลียยังไงท่านก็ไม่ไปฟอกไต เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่จะไปฟอกไต
ยากแล้วนะ
เป็นไปได้ไหมเป็นไปแล้ว
เป็นไปแล้ว
เออแล้วคุณคิดออกไหมว่าผมคิดออกได้ยังไง
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วท่านไม่เชื่อแล้วพยาบาลผมคิดทฤษฎีให้ฟังว่าเนี่ยโซเดียมโพแทสเซียมเมื่อไหร่โซเดียมโพแทสเซียมออกจากออกจากขี้ออกไปเนี่ยมันมันต้องมีสิ่งที่ทำให้บวมคือเพราะโซเดียมโพแทสเซียมเนี่ยไม่ได้หมุนเวียน
เติมเข้าไปแล้ว อืม
แล้วพอออกไปปุ๊บให้กิน น้ำให้กินผลไม้ให้กินอาหารเออให้มันอร่อยๆกินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ดีๆเข้าไป
ซึ่ง พอเป็นโรคไตเขาห้ามนู่นห้ามสิ่งที่ห้ามต้องกิน
อืม เป็นโรคไตนี่ห้ามเยอะมาก
เอาแล้วหายอ่ะ เขาไม่หายแล้วคุณก็คุณไปทำต่อมันทำไมไม่เชื่อผมก็ไปทำต่อแต่เชื่อผมก็ทำอย่างนี้แล้วก็หายแล้วก็ย้ำไปว่า อันตรายอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมครับ
ค่ะ
จะตายตอนหลังจากหายแล้ว
กลับไปเหมือนเดิมอีก
แล้วพระองค์นี้ก็ตายแล้ว
อ้อค่ะ
เพราะหายแล้ว หายแล้วเป็นอะไรนอนดึก ไปเทรดฟอเร็ก ฟังออกไหมครับ ทำไมต้องตายตายเพราะอะไรไม่ใช่ แล้วท่านก็ไม่กินยาขี้อย่างที่ผมบอกไม่กินตัวนี้บอกเพราะว่าขี้เยอะแล้ว
ค่ะ
เราบอกไม่เกี่ยวกับผมนะ
พฤติกรรมเออ
ไม่เกี่ยวกับผมนะ แล้วก็ ค่าไตขึ้นตอนนี้เขาพอพอตัดขาดปุ๊บท่านไม่ทำตามอย่างที่เราบอกไม่กลับมาย้อนนับหนึ่งใหม่ครั้งหนึ่ง ตอนนี้ตอนนี้พอ พอพอนอนดึกปุ๊บเนี่ยมันมันไม่ค่อยลงสโลนะมันดิ่งเหวเลยครับ
กลับ
ฟังให้ดีดี คุณต้องจำไว้ว่าผมจะพูดกับลูกศิษย์เสมอว่าแกไปรักษาใครเนี่ยเขาจะตายตอนหาย